พัดหรือ Necrophos ดิตอนนี้มันมีคีย์อ่ะถ้ามันมีคีย์แต่ว่าไม่มีสายตี ตีคีย์จะเป็นตัวอะไรวะ ไฟคีเอมเบอร์แน่เลยเจอผมว่าเจอเอมเบอร์แน่เลยวะ Necro แล้วกัน อ๋อเจอฮัสก้า ลีเจียนนะครับอันนี้นี่ครับเรามาเจอนี่ฮะคุณพาโซน่าครับ rank Governor สิบนะทุกคนอันนี้ก็คือคนตึงๆของห้องเรานะฮะตอนนี้นะครับถึงว่าทำไมโคตรโหดเอาแน่นอนผมบอกแล้วบอกแล้วว่าคุณพาโซน่าเล่นเก่งนะครับนะที่ผมชอบถามคุณพาโซน่าเนี่ยเพราะอย่างนี้นะ นะครับทุกคน ปึ๊บขอสับอีกทีนึงขอสับอีกทีนึง สับอีกทีนึงรู้เรื่องรู้เหลืองเออโอเคสู้ไหวครับสู้ไหวอยู่ตอนนี้นะครับ โอเคเราซื้อของมาทั้งสองใบนะครับเขาซื้อมาแค่ใบเดียวนะเป็น อ่านี่ไง meta นะครับลีน่าสายเลือดนะทุกคน ลีน่าสายเลือดนะครับวันนี้อันนี้มากเลยอ่ะสาย meta มากเลยนะผมเพิ่งไปเจอคนจีนมานะลีน่าสายเลือดอัพเลือดมาก่อนนะทุกคน เนี่ยนะถ้าเกิดอยากแกล้งคุณบาโตน่านะครับก็รีบแย่งเลือดนะทุกคน <laughs> รีบแย่งเลือดนะครับแต่ว่าผมจะไม่แย่งนะอันนี้ นะครับ <laughs> ไม่ต้องมาร้องไห้ผมเจอมาแล้วผมเจอมาแล้วสายเนี้ย <laughs> เดี๋ยวผมจะก๊อปอาจารย์สายติดเลยเอ้ยถ้าผมเกิดก่อนนี่คุณสู้ผมไม่ได้นะเว้ยบอกก่อนเจมสู้ผมไม่ได้แน่นอนนะนี้ ตัวผมตึงกว่าเยอะนะครับ late game อะถ้าผมถ้าผมเกิดนะถ้าผมเกิดนะครับอันนี้วงเล็บวงเล็บแบบใหญ่ๆเลยนะถ้าผมเกิดนะครับ <laughs> ขอ ulti อีกรอบนึงดิ ulti เออทันปะ เออ <laughs> เออสควอเทนนิ่งไม่เอาอะเอากิฟบ็อกมาเลยนะฮะ สองสี่ห้าโอเคห้าใบก็โอเคอยู่ครับ ulti มา ulti อันนึงได้ไหม โอเคตีมา ใช้โลไปเยอะนิดหนึ่งครับเมื่อกี้ไม่เป็นไรแต่อยากให้ ulti มันขึ้นมาเร็วๆครับนะฮะอยากได้ให้มัน regen mana เร็วครับตอนนี้ตึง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 เฮ้ยทำไม regen mana ไวยังอะ regen mana ไวแท้ แต่ผมน่าจะไหวอยู่นะอันนี้ เนี่ยผมยังไหวอยู่เฮ้ยแล้วกู้เงินมาแล้วด้วย หนึ่งพัน แต่โดยรวมผมได้เงินเยอะกว่านะจริงๆแล้วอะตอนเนี้ยนะครับตัวตึงประจำช่องเอาแน่นอนแล้วถามว่าผมตึงไหมผมก็ตึงอยู่อะ ก็ตึงอยู่อะครับทุกคนอืมเจอฮัสก้าเก็บตังค์ใช่ไหมอุ้ยแต่ว่ามีพิษเยอะว่ะผมสู้ไหวไหมเนี่ย ครับ mana เขาขึ้นเร็วด้วยนะเพราะว่าเขามีไฟนะครับ ไฟมันก็ช่วย regen mana เหมือนกันนะ แต่ถ้าผมได้ ulti อย่างนี้อาจจะไหวครับ น่าจะไหวน่าจะไหวครับน่าจะไหวน่าจะไหว เนี่ยเป็นเพราะว่าผมอัพอันนี้ขึ้นมาสี่แต้มนะมันได้ regen mana เพิ่มนะครับ อีกนิดนึงอะนะครับมันเยอะกว่าเขาสองหน่วยนะมันก็เนี่ยแหละ ulti ก่อนนะครับ อืมเนี่ย ulti ไปนะครับ เอออาจจะไม่เห็นผลนะหมายถึงว่าแบบบางคนอาจจะไม่รู้นะฮะสี่แต้มเนี่ยคือ อัพมาก่อนต้นเกมเนี่ยเห็นไหมผมประหยัดเลือดไปได้แบบเยอะแล้วนะครับอันนี้ นะครับ โอเค Arcane ดิอุ้ยแมงโก้ let's let's go แมงโก้ครับ คุณบิ๊กเป็นแฟนโจโจ้ด้วยเหรอครับเคยดูนิดเดียวเองแต่ว่าแต่ว่าเพลงมันน่ะผมได้ยินบ่อยมากนะครับไอพวกไอพวกไอช่องโดต้ามีมีมันชอบไปใช้กันนะที่แบบว่าทำโดต้าบิวมีมีมอ่ะนะฮะทุกคนน่าจะรู้นะครับว่าช่องอะไรนะ เป็นช่องฝรั่งนะครับนี่เรามีแมงโก้ครับเรา น่าจะได้เปรียบเขาอยู่นะนะครับ ใช่ไหมคุณสถาพร ใช่ไหมฮะโอเคเนี่ยถ้าเลื่อนรถอย่างเงี้ยถ้าเลื่อนรถอย่างเงี้ยแล้วผมได้ตีนะบอกเลยหวานหมูครับ เล่น Necrophos อ่ะนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณสถาพรเล่นสาย ulti นี้ผมว่าผมเจ๊งอยู่นะ เล่นสายใบนี่ผมเจ๊งอยู่นะครับมีโอกาสแพ้สูงเลยแหละ แต่ว่าดูจากบิวที่เขาอัพมาแล้วน่าจะเป็นสายโล่กับ ulti เอ้โล่กับปรีเนี่ยอันนี้ นะครับ โอเค นี้มา random เอ๊ะประมาณนี้เอ่อเบาเครื่องลงมานิดนึงนะเราใช้เงินไปเยอะนะครับเราต้องเก็บตังค์นิดนึง นะเอาลัคกี้ฟีเมอร์บวกเอ่อสเปลพิซึมเอเซนฝากสามใบสับรัวใช่ใช่ใช่ต้องประมาณนั้นแหละ การม่วงต้องเต็มนะครับตอนนี้คือผมเน้นการม่วงก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าได้ initiative มาก่อนก็จะดีนะ initiative มาก่อนก็จะตึงๆครับนี่ ยังไงก็ต้องมี initiative นะครับ เดี๋ยวมาเจอคุณนูบี้นะคุณนูบี้แพ้ใครไปไม่รู้เนี่ยครับนี่ โอเค ตีไปเรา regen mana เร็วอยู่ครับวันนี้ โอเคครับตับไปโอเค น่าจะชนะนะ น่าจะชนะนะครับเราอัพ timing มาเยอะอยู่นะ ครับ Necrophos นี่ผมก็เล่นบ่อยอยู่นะผมรู้สึกว่าตัวมันเล่นสนุกมากๆเลยนะครับเวลาเล่นสายเขียวนะครับทุกคน สนุกมากนะครับแต่ผมยังไม่เล่นตัวอะไรตัวหนึ่งเป็นหลักเลยนะหมายถึงว่าเล่นแบบ one trick อะเล่นแต่ตัวนั้นๆนะครับ อืมเดี๋ยวมันจะเก่งเกินนะดิ เดี๋ยวมันจะเก่งเกินแล้วแบบคนดูแบบร้องนะครับ สู้ไม่ได้อย่างเงี้ย ไม่ไหวนะอันนี้ <laughs> เราเล่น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  ไปเวขิงแล้วไงผมอะ เวขิงแล้วไงต้นเกมก็อย่างเงี้ยแหละต้นเกมชนะนิดนึงก็อย่างเงี้ยแหละนะครับ โอเค regen มาหน่อยโลมาหน่อยครับอัพมา เออบวกห้า mana regen เอามาครับอันเนี้ยแหละ อันเนี้ยเริ่มเด็ดแล้วครับบวกห้า mana regen เนี่ยนะครับเริ่มเด็ดละอันเนี้ยนี่มาเจอคุณเบิร์ดโบรคือผมต้องรีบอัพมานิดนึงนะทุกคน timing อ่ะ อัพไปเรื่อยๆนะครับเราจะได้ประหยัดเลือดนะครับเพื่อที่เราจะได้ top four ลูกตานะ อย่างน้อยๆนะครับ โอเคเนี่ยพอเราพอพอทำให้เขาเลือดลดได้นิดนึงคือถือว่าเราชนะแล้วนะตามนั้นนะครับ เนี่ย นะฮะเพราะว่าเขาต้องเลือดลดนะไม่งั้นเราจะไม่ไหวนะครับ โอเค ตึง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 เวลาผมรู้ว่าผมจะเริ่มเก่งตอนไหนอ่ะผมก็จะอัพ timing ไปเรื่อยๆนะประมาณนี้นะฮะแล้วพอถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะที่เราแบบเขาเริ่มจะเก่งกันได้แล้วนะครับประมาณเนี้ยคือผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะว่ามันจะเก่งตอนไหนนะครับจะแบบผมเล่นมันนานอ่ะผมก็เลยพอจะรู้นะฮะคือแบบสมมติเรามีของอันนี้แล้วแล้วทองมันไม่มาสักทีอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบหยุดเครื่องก่อนนะครับอุ้ยได้ overload มาครับเยี่ยมงั้นผมขึ้นยี่สิบเนี่ยอย่างประมาณเนี้ยเห็นไหมผมจะมี timing เอ่ออัพ ulti ขึ้นไปเนี่ยเป็นยี่สิบอย่างเงี้ย ulti ผมก็จะแรงขึ้นนะครับเนี่ยอันนี้คือผมอัพ timing มาอีกนิดนึงแล้วนะครับอันนี้คือเขาเรียกอัพ timing นะฮะ
Nine,
อืม
eight,
เลือด
seven,
เอาเลือดมาหน่อยก็ได้อันนี้เพิ่มเลือดมาร้อยหนึ่งก็มีผลเนี่ย
five, four,
เนี่ยอัพ timing มาฮะ
three, two,
คือคนที่เขาไม่ได้แบบจ่ายเงินมาเยอะๆเนี่ยเนี่ยอย่างคุณมาโตน่าอย่างเงี้ยผมน่าจะชนะนะครับทุกคนนะฮะคือเขายังไม่ได้อัพ timing มาพร้อมผมนะผมไม่ทันผมนะครับวันนี้ ulti ไปนะครับเนี่ยมานี้เห็นปะชนะนะครับก็คือยิ่งอัพ timing มาเร็วเงี้ยคือเรามีโอกาสเจอทองเร็วนะครับโอ้โหคุณสถาพรอีกค่า gift sub ครับขอบคุณมากครับขอบคุณคุณสถาพรมากนะฮะคุณวิงแซบได้ไปคุณเจษดาได้นะครับคุณสมองบักได้คุณเวชชันมานได้นะครับแล้วก็คุณเอฟพานุนะครับขอบคุณมากนะครับโอ้ my god โอเคครับ ulti มาสักครู่หนึ่งนะ overload มาโอเคครับโอ้โหโอเคครับสวัสดีครับคุณโนวันเอสเคครับสวัสดีครับยังหลบอีกนะ <laughs> ใช่ใช่คุณสถาพรคือแบบเนี่ยคุณนูบี้หลบเรื่อยๆเลยคุณสถาพรคุณนูบี้แบบหลบหลบเรื่อยๆเนี่ยขนาดแบบมีมีนายทุนนะครับมาใหม่แล้วคือแบบยังหลบอยู่เลยอะนะครับคือแบบว่าหลบทุกคนจริงๆนะคุณนูบี้เนี่ย <laughs> อิเล็กตอรี่เอ้ยผมไม่กล้าเสี่ยงเอานั่นว่ะหรือว่าเอาดิว่า High Risk Return นะอย่างน้อยผมก็มีแมงโก้แล้วนะอะไรวะ
Five,
เอาวะสุ่มโอเค yes
three,
โอ้โหดีนะที่สุ่มมานะครับได้ออก Lucky Femur โอเค <laughs> ผมตัดสินใจสุ่มมันเอ้ยเมื่อกี้ได้อะไรมาเมื่อกี้ได้อะไรมาไม่รู้นะครับได้อะไรมาไม่รู้นะอันนี้โอเคฮะสุ่มต่ออาเคนทอเรนมาเยี่ยมโอเคฮะจริงๆตานี้จริงจริงๆตานี้มันต้องเก็บถึงพันสองนี่ใช่ไหมทุกคน
ten,
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครเก็บพันสองเลยนะ <laughs> ไม่มีใครเก็บพันสองเลยนะผมก็เพิ่งนึกออกนะครับเมื่อกี้
nine, six, three,
เพิ่งมาดู territory เมื่อกี้นะครับเพิ่งนึกออกไม่มีใครเก็บพันสอง <laughs> ขนาดคุณพัฒนายังลืมเลยนะอันนี้คุณพัฒนายังลืมเลยนะครับโอเคครับผมมีออลัคกี้ฟีเมอร์แล้วตอนนี้ผมเลื่อนห้าสิบยาวบอกเลยนะครับห้าสิบยาวนะฮะ โอเค ไปสับ ยังไงผมก็ชนะนะครับ ถ้าผมได้สับอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะ เฮ้ย แล้วโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ ยังชนะอยู่ <laughs> โอเคครับ สุ่มต่อ Magic Suppression มา แอบอันติ Legend สวยครับ สวยครับ อธิบายพันสองหน่อยสิครับ ว่าถามหลาย ว่าจะถามหลายวันแล้ว มันเปลี่ยนจาก เงินเก็บ หนึ่งพัน แบบไหนบ้างครับ ก็คือ คือปกติเราจะได้ดอกเบี้ย หนึ่งร้อยละสิบบาทใช่ไหม พอเราเก็บครบ หนึ่งพัน ปุ๊บอะ มันก็จะได้ หนึ่งร้อย บาทต่อตาใช่ไหมฮะ แล้วก็มันจะแม็กที่ หนึ่งร้อย แต่ว่าเนี่ยมันจะเพิ่มไปอีกนะครับ เพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วว่าเอาง่ายๆคือ ถ้าเราเก็บ พันสอง เราจะได้เพิ่มมาอีก ห้าสิบ บาทประมาณนี้ ก็คือเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อตาประมาณนี้นะครับ เอาง่ายๆเลยนะ เพราะว่าอันนี้มันแบบมันบอกวิธีคำนวณอะไรอย่างนี้มานะครับ เอาเป็นว่าโดยรวมอ่ะ คือถ้าเราเก็บ พันสอง เราจะได้เพิ่มอีก ห้าสิบ บาทต่อตานะ เป็นตาละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคฮะ เขาบุ๊กฟินิก อืม ไม่เอา ไม่เอา เอาเขาบุ๊กอะ ไม่อยากได้นะครับ เฮ้ย หรือว่าเอามาดีวะ เอามาดิ เอามาดิ เอา เอาเขาบุ๊กมาหน่อยได้ครับ เอาสายเลือดมาเลยครับ นี่ฮะ เอามาครับ อันนี้ผมจริงจังเลยอ่ะเนี่ยผมแบบตึงเลยนะ บอกเลย ตึงเลยเนี่ย ตึงเลยนะ เล่นอย่างเงี้ย ตึงจัดเลยนะ เนี่ยครับ อันนี้มาครับ Reaper Scythe Damage อันนี้แรงขึ้นแล้วนะครับ โอเคครับ Mana Blast เหรอ ก็ต้องเอามาดิ Mana Blast อะใช่ปะ เดี๋ยวเราสุ่มได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะได้เวทเราจะได้มีโอกาสคลีนะครับ เคียวเราจะได้มีโอกาสคลีนะฮะนี้ ขอบคุณครับ ยินดีครับ ยินดีครับคุณแมงโก้ โอเคครับ ฮัสก้า เจอผมนี่เงี้ย เจอผมดิ สับขี้ สับขี้บอกเลยนะครับ เนี่ยสับไป ดูว่ามันจะมีคลีบ้างไหมนะ นะครับ คือโอกาสคลีเรายังน้อยอยู่นะตอนนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ โอเค เมื่อกี้เหมือนจะคีปะ ไม่รู้นะครับ เมื่อกี้เหมือนจะคีหรือเปล่า ไม่ ไม่แน่ใจ มองไม่ทัน นะ โอเค เลื่อนอันตีมา โอเคครับ ทีนี้เราจะมีโอกาสเจอทองทั้งหมดแล้วครับวันนี้ อุ้ย คุณซิมพิมพ์อะไรอ่ะ ทำไมมันโดนเนี่ย ทำไมมันโดนซ่อนอ่ะ หรือผมดูไม่ทัน หรือว่าลบเองครับ อันนี้ เออ ก็เลือดอันนี้มาหน่อย โอเคฮะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นึกว่ากลับเป็นชื่อข่าว อ๋อ ไม่ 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 ไม่น่านะครับ คือ น่าจะยังไม่ครบนะฮะ น่าจะยังไม่ครบเดือน เพิ่งผ่านมาแค่ ไม่ถึงสัปดาห์เลยมั้ง หรือว่าสัปดาห์หนึ่งก็ไม่รู้เนี่ย นี่ครับ โอเค เคียวไป ขอเคียวเบิ้ลหน่อยดิ เออ เคียวเบิ้ลหน่อย ชื่นใจหน่อยเพื่อน นะครับ เคียวไป โอเค โอเค สับไปเรื่อยๆ อุ้ย คีสองพันหนึ่ง โอ้ คีสองพันหนึ่งครับเมื่อกี้ เคียวติดคีนะฮะ โอเค เอเซนสักมาแล้ว yes let's go เอ่อ injury มาหน่อยแล้วกันนะอันนี้นะครับ โอเคราวนี้ราวคลิปนะราวนี้ราวคลิปนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มา gift sub วันนี้มากๆนะครับขอบคุณมากนะครับ อ่าอุ้ยผมจริงๆ Heart of Tarrasque ก็ดีนะแต่ว่า ผมต้องการ Spell Prism อยู่ไหน Spell Prism อยู่ไหนอะ ฮัลโหล เอานี้มาแล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาคลีมาเลยก็ได้เอาเคียวติดคีมาก็ได้ครับ ถ้างั้นเนี่ย นี่ ulti มาโอเคครับ ulti เราสี่สิบละ อย่างนี้เราจะเริ่มยากแล้วทุกคนนะครับ มันจะเริ่มยากแล้วถ้าเกิดเรา เราไม่มีเราไม่มีนี่อย่างเงี้ย เราไม่มีการ์ดทองเงี้ยครับทุกคน นะครับไม่มี Spell Prism ด้วยอืม แต่ก็ต้องหวังพึ่ง Essence Flux ฮะอันนี้ เนี่ย โอเคครับเคียวไป เคียวไป เคียวไปทันไหมโอเค โอ้คุณนูบี้เริ่มมาแล้ววะแต่ว่าผมยังชนะอยู่ครับ โอ้ Light of Fate มาครับเรามีเกิดแล้วครับทุกคน let's go อันนี้คือผมเอาเอาคอบุ๊กมานะฮะ นี่แหละ นี่แหละที่เราต้องการนะครับ ที่เราต้องการเลยนะอันนี้แต่มีคีต้องอัพเยอะใช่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 ครับเดี๋ยวผมจะอัพมาเรื่อยๆนะครับอัพเลือดคลีมาเรื่อยๆนะ ulti เลือดคลี ulti เลือดคลีมานะครับคือเขียวติดคีบอกเลยร้อง ร้องเจี๊ยกนะฮะ นี่มาเจอพัช นะครับ อืมเขียวไป นี่เขียวติดคีไปครั้งแรกด้วยนะเมื่อกี้ ติดคีไหมติดคีอีกไหม อืมคีพันหนึ่งอืมสวยสวย สวยสวยๆครับสวยสวย สวยๆครับอุ้ยเซนฟลักมา let's go ตีมาด้วยอันตีมาตีมาให้หมดครับนี่ ลำลำ เป็นฟลักมาคือตอนนี้ timing เราขึ้นมาเรื่อยๆนะทุกคน ขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวต้องรอคนที่แย่ง ulti ผมมาน่าจะต้องแพ้ไปก่อนนะเนี่ยมีไลท์สตีลเลอร์มีคุณเจมส์นะครับ มีใครอีก นะฮะไม่มีแล้วนะมีมีสองสามคนนะครับ มีแย่งกันสองสามคนนะ โอเคครับมาเจอคุณพาโตน่าครับ มาเจอคุณพาโตน่าครับอืม ไหวกับผมปะวะ ไหวกับผมปะวะ เฮ้ย เกิดกี่อันน่ะ <laughs> เกิดกี่อันน่ะเมื่อกี้ เฮ้ย เกิดกี่อันพี่ชาย พี่ชายเกิดเยอะไปเปล่า เกิดเยอะไปเปล่า <laughs> ระหว่าง Super Chat กับ gift sub อันไหนมีผลกับเจ้าเจ้าของช่องมากกว่ากันครับผมว่าผมชอบ gift sub มากกว่านะทุกคนถ้าเกิดแบบว่าเออแบบสมมุติผมมี gift sub เยอะๆใช่ไหมแล้วแบบทุกคนต่อกันเรื่อยๆทุกเดือนอย่างเงี้ยใช่ไหมผมก็แบบ อยู่ได้เลยนะทุกคนนะครับ เพราะว่าแต่ถ้าแบบว่าเป็น Super Chat อ่ะผมรู้สึกว่าเออมันแบบครั้งเดียวก็จบไปอะไรเงี้ยนะครับถ้าถ้าถ้าสำหรับตัวผมอะผมรู้สึกว่าผมชอบเอ่อผมชอบ gift sub มากกว่านะนะครับ จี จี ครับจานโอเคครับ <laughs> คุณเจมไปเรียบร้อยฮะโอเค อ่า วันนี้เราน่าจะมีการ์ดทองการ์ดทองมาให้เราบ้างนะครับวันนี้ นะฮะขอเลื่อน refresh ทีนึงไม่มีเลยว่ะ มีก็ไม่เป็นไรครับ มีก็ไม่เป็นไร ฟอร์มนี้ top หนึ่งไม่เกินจริงเฮ้ยแต่ว่าผมไม่มี Spell Prism มาดิทุกคน ไม่มี Spell Prism อ่ะอาจจะเสี่ยงๆอยู่นะ แล้วคุณมาต้นหน้าก็มีแบบสองเกิดด้วยนะเมื่อกี้ นะครับ น่ากลัวอยู่ดีที่ผมยังมีเกิดหนึ่งอ่ะไม่งั้นผมแพ้แล้วนะ เฮ้ยโรชานมีเกิด โรชานมีเกิด โอ้ my god ผมเลือกทำมาเนี่ยโอ้ยขอบคุณคุณซิมอีกอ่า gift sub นะโอ้โหวันนี้อะไรวะเนี่ย คุณแมงโก้ได้นะครับคุณมินาสเกะได้คุณอ้ำได้คุณคิงโบโตไทได้นะครับแล้วก็คุณโทพิสิทธิ์ได้นะครับโอ้โหวันนี้สามท่านแล้วนะครับ โอ้โหสุดยอดครับโอ้แป๊บนึงนะ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงครับ กราบ งามๆทั้งสามท่านนะครับกราบงานมากครับคุณเลนลูบี้นะครับแล้วก็คุณสถาพรนะครับแล้วก็คุณซิมนะฮะ โอเคครับเลื่อนมา โอเค Gift of Liberation มาครับโอ้ แสงสว่าง แสงสว่างครับนี่ ผมหลบได้อ้าวมีคนอ้าวมีคนแย่งหลบอีกคนนึง <laughs> มีคนแย่งหลบอีกแล้วนะครับ คุณซีโฟก็แย่ง หลบเหมือนกันนะครับวันนี้ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ด้วยนะครับขอบคุณผู้ติดตามใหม่ด้วยนะฮะโอ้คุณอสังหาทำเลทองเพื่อการลงทุนนะครับขอบคุณผู้ติดตามใหม่มากนะครับ อันนี้ แต่ผมยังไม่มีการ์ดทองอะดิ โอ้โหยังไม่มี initiative ครับทุกคน อันนี้ลำบากครับเราไม่มี initiative เนี่ยลำบากฮะ โอเค Arcane Torrent มาเนี่ยการ์ดม่วงมาจะเต็มอยู่แล้วนะ นะครับเอาอะไรมาดีวะเอานี้มาแล้วกันนะ อันนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้คุณขอบคุณทั้งสามคนมากเลยนะครับขอบคุณทั้งสามคนมากจริงๆนะครับนี่ นะ นี่ครับ ผมยังมีเกิดอยู่นะ โอเคครับ โอ้โหเขามีเกิดกันหมดแล้ววะ โอ้โหเขามีเกิดกันเยอะมากครับ โอเคฮะ ยังผมอยากได้ initiative มากๆจริงๆนะฮะทุกคนตอนนี้ นะครับแบบมากๆหลายๆเลยนะฮะ โอเค มากๆอะเราต้องการมากๆครับเราไม่มีการ์ดทองสาย ulti อะทุกคน นะครับ มันลำบากตรงนี้แหละ คือเขา ulti แรงเรื่อยๆอ่ะ อ้าวแต่ว่าคุณเวฟเป็กแพ้ <laughs> โอเคไอเซนฝากมาผมต้องผมต้องหาต้องหาการ์ดทองแล้วนะทุกคนตอนนี้ นะครับ ผมจะไม่มาจริงดิ โอเคน้องสลอมมา
Ten, nine, eight, seven,
โอ้
six, five, four.
Initiative ไหมมา Initiative ไหมมาครับโอ้โห เจ๋งดิอย่างเงี้ย เจ๋งดิครับ Initiative ไม่มาอย่างงี้ อุ้ยชนะ โอเคมีดาวมัสลอมมาช่วยครับนำ damage นะอ่ะอันนี้มาด้วยฮะทุกครั้งที่เราคีจะ damage แรงขึ้นครับโอ้โหคือหาไม่เจอจริงนะทุกคน หาไม่เจอจริงนะครับอันเนี้ย โอเคฮะสับ สับ สับ โอเคครับเกิด Let's go <laughs> Oh my god อันนี้ขนาดขนาด Initiative กับ Arcane Storm ยังไม่ออกนะครับโอ้ ยังไม่ออกนะครับอันนี้ Oh my god โอเคก็ยังชนะอยู่นะครับก็แบบแบบ ตึงๆอ่ะนี่ก็โฟสตึงๆครับเนี่ยนะ